สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีนะครับ อ่ะคลิปนี้วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเคย คุณผู้ชมครับ วิเคราะห์กันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกดกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะเรามาวิเคราะห์กันแบบนี้ทุกวันว่าด้วยเรื่องของเหตุและผล และความที่ว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับ คิดถึงบอลลีกว่ะคุณผู้ชม เมื่อไหร่เกมทีมชาติมันจะผ่านพ้นไปสักที นะ คิดถึงมากๆ ใครคิดถึงเหมือนผมกดไลค์ด้วย แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่าง เดี๋ยวตามไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ขออนุญาตเริ่มแบบนี้ นะครับ ใครที่สนใจทีเด็ดระดับซุปเปอร์อภิมหามหึมา วี ไอ พี นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าพูดใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเมื่อคืนแม่งเอ้ยมาสักทีวะ เต็มๆทั้งสามคนเนี่ย เออ มาสักที นะ ก็เรียกว่า เฮ้ย เอาว่ะ มันเข้าว่ะ เข้าทั้งสามคนเลยนะ กับทีเด็ดสามเซียน นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูด้วยนะ ว่าตัวไหนที่มันเข้านะครับ ก็ ถึงแม้ทีเด็ดของเราเมื่อวานอาจจะ พลาดช่วงท้าย แต่มันอยู่ในทิศทางที่เราวิเคราะห์กันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบอลเต็งเนี่ย มันมีเวลาย้ำคิด ย้ำให้ในเรื่องของทีเด็ดนะครับ ใครสนใจก็ รายละเอียดอยู่ที่คำอธิบายคลิปนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ ทีเด็ดสามเซียนนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ เออเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออีกหนึ่งอย่างแล้วกันเนาะ ก็เรียกว่าการเงินมั่นคง ผม พิสูจน์กับตัวเองมาแล้ว นะ พิสูจน์กับตัวเองมาแล้วต้องบอกว่าเคยถอนเยอะสุด เกือบเกือบร้อยเคเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ผมเคยแบบ ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะเออมันแป๊บเดียวจริงๆแล้วก็เข้าเลยนะไม่มีหมกเม็ดไม่มีมั่วตัวอย่างแน่นอนนะฝากไว้ด้วยนะครับการเงินมั่นคงแบบนี้นะครับอยากจะแนะนำลิงก์ผมปักหมุดไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์นะครับ มาวิเคราะห์บอลกันเกริ่นยาวสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากมันมันดีใจด้วยแหละนะที่แม่งได้เข้าสักทีอะไรประมาณนี้นะ มาเบื่อแล้วครับเกมทีมชาติ วิเคราะห์บอลลีกกันดีกว่าถึงแม้ดูแล้วอาจจะเรียกว่าเฮ้ย มันจะไม่ใช่คู่ที่ใหญ่หรือว่าเป็นลีกที่เราคุ้นชินนะครับมาดูกันที่มาดริดพบกับทางของเดนบอสนะครับเป็นศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับ คู่นี้เตะตีสองนะครับเล่นในบ้านของมาดริดนะอ่ะไปดูสถิติกันสักนิดหนึ่ง คือคู่นี้นะครับภาพรวมที่ผ่านมา ห้าเกมหลังสุดไม่เคยเสมอกันเลยนะฟุตบอลคู่นี้ เป็นทางฝั่งของมาดริดเอาชนะไปสองครั้งแล้วก็เดนบอสเอาชนะไปสามครั้งนะครับ ก็เจอกันทีไรมันหยดติ๋งคู่นี้นะไม่ต้องกลัวนะครับ ยิงกันแบบ ระเบิดระเบ้อนะน้ำข้นคลักอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะดูฟอร์มล่าสุดของมาสทริชกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะอักมาสองนะครับ บุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ถ้าถามว่าฟอร์มโดยรวมเป็นยังไงก็ยังมีแพ้เราเห็น นะก็ยังมีแพ้เราเห็นโดยที่ห้าเกมหลังสุดชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองนะครับแพ้สองนัดเป็นเกมออกไปเยือนนะนับเฉพาะกันในเกมลีกแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือเกมในบ้าน นะครับดูตามเมาส์เลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย พวกเขาแพ้กับคู่แข่งไปแค่สองครั้งนะครับแล้วก็ชนะไปได้ถึงสี่นะครับแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ในบ้านก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเรามองจากภาพรวมตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างที่จะ ดีกว่านะดีกว่าพูดง่ายก็คือมันมันก็ถือว่ามันโอเคในระดับนึงแหละนะ ส่วนเดนบอสนะครับภาพรวมของเขาจากห้าเกมหลังสุดถือว่า ไม่แย่นะครับต้องใช้คำว่าไม่แย่เลยนะครับเพราะว่า พวกเขาชนะไปได้ถึงสามครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ บัตรจากเกมลีกห้าเกมหลังสุดเลยนะครับ เกมบอลถ้วยเราจะไม่นับนะอ่าอันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ แต่ แต่อะไรครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งที่มันมันน่าสนใจจริงๆก็คือในเรื่องของเกมไปเยือนนี่แหละตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา พวกเขาค่อนข้างที่จะ มีปัญหากับเกมไปเยือนไม่น้อยอยู่เหมือนกัน อ่ะนี่คือข้อสังเกตอันดับแรกนะครับโดยที่ออกไปเยือนตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะคู่แข่งเพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงสี่ อ่ะเป็นไงกันบ้าง เจ้าถิ่นชนะสี่แพ้สอง ส่วนทีมเยือนนะครับ เวลาที่ต้องออกไปเยือนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ อ่ามันสวนทางกันแล้วนะตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเฮ้ยมันมันน่าคิดมันน่าคิดนะครับ ถ้าเรามาดูอันดับตารางคะแนนตอนนี้โอเคแหละมันอาจจะ เฮ้ย สิบสี่เจอสิบมันก็ห่างกันแต่มันก็ไม่เยอะนะ ถ้าเรามองภาพรวมตรงนี้ ผมมองว่าโอกาสที่เจ้าถิ่นจะชนะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับนะต้องยอมรับว่าค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเจอกันมันก็มันตลอดอะคู่นี้นะแล้วที่สำคัญก็คือเกมในบ้านของมาดริดเองมันก็ดูแล้วมันไม่ได้แย่เลยนะครับมีโอกาสที่จะชนะ แอบไปดูราคามานะเจ้าถิ่นต่อปอปอ ปอปอน้ำล้นนะครับอยู่ที่ประมาณลบเก้าศูนย์นะถ้าถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ครับไม่แน่ก่อนบอลจะเตะอาจจะมีขยับมากกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นราคาเสมอหรือราคาที่ต่อปอปอผมแนะนำให้เชียร์เจ้าถิ่นนะครับฟุตบอลวันนี้เป็นไปได้ครับว่าเจ้าถิ่นจะเก็บสามคะแนนได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ชัวร์นะค่อนข้างที่จะชัวร์เลยนะครับเพราะว่าทีมเยือนเกมไปเยือนไม่ดีนะครับเดนบอสมีปัญหาในเรื่องของเกมไปเยือนนั่นเองนะครับฤดูกาลนี้นะ อ่ะเป็นไงกันบ้างครับ ถูกอกถูกใจกันไหมชอบกันหรือเปล่าฟุตบอลคู่นี้คอมเมนต์คุยกันนะครับ ผมมานั่งวิเคราะห์ฟุตบอลคนเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่านั่งเหมือนบ่นคนเดียวนะ <laughs> นะครับตอนนี้อัดคลิปก็ตีสองทำเพื่อทุกคนใจมันรักไปแล้ว นะถ้าใครใจรักเหมือนกันกดไลค์ให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างมาก อย่าลืมนะครับที่สามเซียนของเราชัดเจนแม่นยำต้องสามเซียนนะครับตอนนี้ จับทิศจับทางเอาบอลลีกนี่แหละถึงแม้จะเป็นบอลเล็กนะแต่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากไว้ด้วยนะจะได้ยิ้มแก้มปีกันแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสมาชิกครับทีเด็ดของผมเองก็มีนะคลิกลิงก์ไปสอบถามกันได้นะครับส่วนเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ถอนแบบจุกๆอยู่ที่ความสามารถของเราแล้วแหละนะว่าจะถอนได้ขนาดไหนนะครับยังไงก็คลิกลิงก์แล้วก็จัดการตัวเองเลยนะนะครับที่ลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ครับที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ